สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป pick a card นะคะ เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อคำทำนาย คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะคะ รูปร่างลักษณะนิสัยเขาเป็นคนยังไง และคุณได้เจอเขาแล้วหรือยังนะ มีไพ่เลือกทั้งหมดสามใบนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สามค่ะ คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะคะ จะเป็นคนแบบไหนนะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง หรือใบที่สามนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนี้นะคะ คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเช็คเส้นทางความรักของคุณกันก่อนนะ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง เส้นทางความรักของคุณที่ผ่านมาเป็นเช่นไรบ้าง เส้นทางความรักในอดีตของคุณที่ผ่านมานะ ได้ไพ่แปดเหรียญ คุณเป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วรักจริง แล้วคุณก็ชอบคนที่เรียกว่ามีความสม่ำเสมอ มีความเสมอต้นเสมอปลาย มีการแสดงความรักออกมาที่ค่อนข้างชัดเจน แต่ในอดีตในเรื่องความรักของคุณนะ คุณอาจจะยังไม่มีใครนะ หรืออาจจะมีก็คือก็อาจจะเป็นการคบกันแบบว่าไม่ได้จริงจังอะไรนะ คบๆแล้วก็หายกันไป ซึ่งคุณก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอยู่ด้วยตัวเองคุณก็อยู่ของคุณได้นะคะ คุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรัก หรือไม่ได้เขาเรียกว่าเรียกร้องที่จะต้องมี หรือไม่ได้พยายามที่จะต้องมีให้ได้ คุณจะไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวคุณก็มีความสุขของคุณดีอยู่แล้วนะคะ ได้ไพ่ เก้าไม้นะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีกำแพง นะคะ เป็นคนที่มีกำแพง ตัวสำหรับตัวเองนะ ไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาจีบคุณง่ายๆนะ เพราะอย่างที่บอกว่าคุณไม่ได้แสวงหาในเรื่องของความรักนะคะ คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง และคุณเป็นคนที่ชัดเจน ถ้าใครจะเข้ามาจีบเนี่ย คุณจะแสดงออกให้รู้เลยว่าถ้าจีบถ้ามาเล่นๆไม่ต้องมานะ ถ้ามาก็คือต้องเป็นคนที่มาจริงจังกับคุณ เพราะฉะนั้นสำหรับคุณแล้วเนี่ย ในเรื่องความรักคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง คุณไม่ใช่คนอ่อนแอในเรื่องของความรักนะ คุณก็เรียกว่าถ้าถ้ามาแล้วไม่ดีเนี่ย คุณสามารถที่กล้ากล้าที่จะพูดออกนะ ได้ไพ่ควีนถ้วย คุณคิดว่าถ้าจะมีความรัก คุณจะมองถึงขั้นในเรื่องของความจริงจัง คุณจะไม่ได้มองในเรื่องว่ามาคบเป็นแฟนแล้วคุยไปวันๆนะ คุณจะไม่ใช่สไตล์แบบนั้น นะคะ แล้วคุณก็จะชอบความรักที่มันเหมือนกับว่ามีความเข้าอกเข้าใจกัน ไม่ต้องพูดอะไรกันมาก ก็สามารถรู้ใจกันได้ คุณจะชอบคนลักษณะแบบนั้น หรือผู้ชายลักษณะแบบนั้น นะคะ มาแล้วอาจจะต้องมีการดูแล take care มีเวลาให้กับคุณ นะคะ ให้ความสำคัญกับคุณ คุณจะชอบสไตล์แบบนั้นมากกว่า นะ ซึ่งถามว่าเคยมีคนนะคะ พยายามที่จะเข้ามาจีบคุณไหมมีนะ แต่อย่างที่บอกว่าคุณเป็นคนมีกำแพง ถ้าไม่ถูกใจหรือถ้าไม่ถูกสเปค หรือถ้าคุณเห็นแล้วคุณไม่ชอบเนี่ย คุณจะตั้งกำแพงเลย คุณจะ say no เลยนะ คือจะไม่สามารถที่จะเข้าถึงคุณได้ง่ายๆนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วความรักของคุณในเวลานี้เป็นเช่นไรบ้างนะคะ ได้ไพ่ควีนไม้ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงาน คุณมีความเป็นผู้นำ คุณมีความรับผิดชอบที่ค่อนข้างสูง และคุณเป็นคนที่แอคทีฟ เป็นคนที่รักความก้าวหน้า เป็นคนที่ชอบทำงานด้วย เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งเฉย ได้ไพ่เจ็ดไม้ แล้วก็ได้ไพ่ Empress นะคะ ความรักคุณในเวลานี้นะคะ ดูแล้วอาจจะยังไม่ได้มีใครเข้ามานะคะ คุณยังครองตัวเป็นโสดของคุณอยู่ แล้วคุณก็ยังเขาเรียกว่ายังสนุกกับการทำงานของคุณ นะ คุณไม่ได้รู้สึกเหงา ไม่ได้รู้สึกว้าเหว่ ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าฉันจะต้องมีใครสักคน คุณไม่ได้คิดแบบนั้น นะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าจะบอกว่าช่างเลือกก็ได้นะคะ เป็นคนที่ช่างเลือกนะ การจะมีแฟนของสำหรับคุณสักคนหนึ่งเนี่ย คนคนนั้นจะต้องมีสเปคนะคะ คือต้องต้องถูกสเปคคุณน่ะ เพราะคุณเป็นคนมีสเปคนะ ถ้าไม่ใช่ตามที่แบบที่คุณต้องการ คุณจะไม่เอาเลย นะ คุณคุณเป็นคนเก่ง เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมีแฟน คุณจะชอบคนที่เก่งเหมือนกัน หรือเก่งกว่าคุณ มีความเป็นผู้นำสำหรับคุณได้ด้วย นะ แล้วก็มีความจริงจังและจริงใจ มีความมั่นคงในความรัก คุณจะไม่ชอบคนที่ลุกเจ้าชู้นะคะ บุคลิกแบบดูมีเสน่ห์ดูเจ้าชู้อย่างเงี้ยจะไม่ใช่สไตล์คุณ แต่คุณจะชอบคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีความสุขุม นะ เป็นคนที่อยู่ใกล้แล้วเนี่ยสามารถทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอบอุ่น คุณปลอดภัย และคุณสามารถพึ่งพาเขาได้ พึ่งพาได้ไม่ใช่หมายถึงในเรื่องของการเงินนะ จะหมายถึงว่าพึ่งพาได้ในเรื่องของความคิดนะคะ สามารถพูดคุยปรึกษาเขาได้ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของเขาเรียกว่าในเรื่องของการวางแผนการงาน ในเรื่องของการวางแผนการใช้ชีวิตนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะ คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วย น่าจะเจอกันจากการทำงานนะคะเจอกันจากการทำงานเจอกันจากการติดต่องาน คนคนนี้นะคะบุคลิกก็จะคล้ายๆคุณตรงที่ว่าเขาเองเขาก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการทำงานด้วยเช่นกัน เขาเป็นคนที่บุคลิกตามสเปคคุณเลยแหละนะคะเป็นคนตัวสูงผิวจะออกคล้ำๆนะรูปร่างอาจจะท้วมๆนิดหนึ่งอวบๆแต่ไม่ได้ถึงกับอ้วนนะคะผิวสองสี ค่ะหน้าผากอาจจะกลมๆนิดนึง นะหน้าตาเขาอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่พูดอะไรและจริงจังเป็นคนที่พูดจามีเหตุมีผล เป็นคนที่เก่งนะนี่คือถูกสเปคคุณเลยเขาเป็นคนเก่ง และคนคนนี้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานและในเรื่องของฐานะการเงิน เขาพร้อมที่จะดูแลคุณพร้อมที่จะ support ชีวิตคุณได้ นะคะ หรือเขาเรียกว่าพร้อมที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกันได้นะ เพียงแค่ว่าถ้าในเรื่องความรักเขาเป็นคนที่คือด้วยความที่เขาเป็นคนที่ให้ความจริงจังกับในเรื่องของการทำงานให้ให้ความสำคัญกับเรื่องงานมาเป็นอันดับหนึ่งซึ่งตรงนี้จะเหมือนคุณเพราะฉะนั้นคนลักษณะนี้เขาจะไม่ใช่คนที่แบบว่าจะมานั่งตามจีบคุณตลอดเวลาเขาจะไม่ใช่นะคะมาแบบสุภาพก็จะเข้ามาแบบสุภาพคุยกันเรื่องงานเป็นหลักนะคะจะไต่ระดับจากการคุยกันเรื่องงานจนค่อยๆซึมซับกันกลายเป็นความรัก จะเป็นความรักที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะไม่ได้รีบร้อนไม่ได้หวือหวาแต่มีความมั่นคงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะอันนี้คือคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะบางอย่างนะคะเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าบางอย่างเขาก็อาจจะไม่ได้ถูกใจคุณไปซะทุกเรื่องแต่สิ่งที่ไม่ถูกใจคุณนะในตัวเขาอะมันจะเป็นแค่ประเด็นเล็กๆนะมันจะเป็นแค่ประเด็นเล็กๆไม่ใช่เป็นประเด็นหลักไม่ใช่เป็นปัญหาหลักในความสัมพันธ์นะ ได้ไพ่ The Star เขาเป็นคนที่มีความโดดเด่น นะคะมีคนที่มีความโดดเด่น คือบุคลิกเขาดูดีนะนะตัวสูงแต่งตัวดีนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะเป็นคนที่ดูเขาเรียกว่าดูดูแล้วสะดุดตานะดูแล้วสะดุดตาดูแล้วคุณจะรู้สึกว่าโอ้แบบคนนี้แหละสเปคฉันเลย นะเขาเองเขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่งด้วยเป็นคนเก่งเป็นคนที่สวยนะเป็นคนที่สะดุดตาเขาด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปด้วยกันได้ค่อนข้างดีทีเดียว นะ คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยก็คือคนที่อายุมากกว่าคุณแล้วก็เป็นคนที่อาจจะท้วมๆนิดนึงหน้าผากกลมๆหน่อยหนึ่งนะคะตัวสูงเป็นคนที่บุคลิกเขาดูดีมาก นะคะบุคลิกเขาเรียกว่าดูมานักธุรกิจนะ นะการแต่งเนื้อแต่งตัวข้าวของเครื่องใช้เขานี่แบบดูดีทุกอย่างเลยแล้วเขาเป็นคนที่วางตัวดีด้วย เป็นคนที่เขาเรียกไม่ใช่คนที่มาแบบเหลาะแหละ นะเขาจะวางตัวดีเป็นคนที่มีบุคลิกที่ที่ดูเคร่งขรึม ดูเคร่งขรึมพูดจาหนักแน่นเสียงอาจจะทุ้มๆนะคะเสียงทุ้มๆค่ะพูดแล้วชัดถ้อยชัดคำพูดอะไรชัดเจนนะในวันคุณจะเจอเขาจากการทำงานนะคะคนคนนี้คุณจะเจอเขาจากการทำงานค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในตอนนี้คุณกับเขาเจอกันหรือยังนะ ในตอนนี้คุณกับเขาน่าจะเจอกันแล้วนะเจอกันจากการทำงานนี่แหละจากการติดต่องานนี่แหละนะอาจจะคุณปิ๊งเขาก่อนก็ได้หรือนะคะอย่างที่บอกว่าค่อยๆซึมซับกันจากการพูดคุยกันในเรื่องงานการติดต่อเรื่องงานนะคะจนค่อยๆก่อตัวขึ้นมาเป็นความรัก แล้วก็จะเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่า เติมเต็มซึ่งกันและกัน นะคะเขาก็มาเติมเต็มความสุขให้คุณคุณก็คือสิ่งที่มาเติมเต็มความสุขให้เขาด้วยเช่นกัน นะอันคนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายนะหรือเคยผ่านการแต่งงานมาก่อนหรือถ้าไม่ไม่แต่งงานมาก่อนก็คือเขาอาจจะเคยมีมีแฟนมาก่อนแล้วก็แล้วก็เลิกรากันไปนะแล้วก็ครองตัวเป็นโสดจนกระทั่งเขาได้มาเจอกับคุณเขาได้มาเจอคุณในวันที่เขามีทุกอย่างพร้อมแล้วในวันที่เขามีความมั่นคงแล้วนะ เขาเรียกว่าเขาไม่ต้องดิ้นรนในเรื่องของการต้องมานั่งสร้างฐานะละ นะแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่เขา อยากจะมีใครสักคนมาเคียงข้างละนะคะเพราะว่าทุกอย่างพร้อมละขาดก็คือแค่คน ที่มาอยู่เคียงข้างเขา นะคะเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่คุณจะแต่งงานด้วยคุณจะเจอเขาจากการทำงานนะคะบุคลิกลักษณะนิสัยอะไรต่างๆตรงสเปคคุณหมดเลย นะอันนี้ก็คือในเวลานี้ขณะนี้คุณก็น่าจะได้เจอกันกับเขาแล้วด้วย นะบางคนก็อาจจะคบกันแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะขอให้คุณได้สำเร็จสมหวังในความรักของคุณนะคะคนที่ใช่จะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมเสมอ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะคะชอบกดไลค์ใช่กดติดตามเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะ คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วย เรามาตรวจเช็คเส้นทางความรักของคุณกันก่อนนะ ได้ไพ่อัศวินไม้ คุณเป็นคนเก่งเป็นคนขยันนะ อืมได้ไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามานะคะ เส้นทางความรักของคุณ ที่ผ่านมาในอดีตเป็นความรักที่ดูแลสดใสสวยงามมากเป็นความรักที่ดูแล้วค่อนข้างที่จะลงตัว นะคะเป็นความรักที่ดูแล้วเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากหรือจะเรียกว่าเป็นคู่สร้างคู่สมเลยก็ได้ นะคะเป็นความรักที่ เขาเรียกว่า เขาจะยอมคุณทุกอย่างเลยในความสัมพันธ์ในเส้นทางความรักของคุณที่ผ่านมานะคะแต่มันอาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้ความรัก มันมีการจบสิ้นลง นะคะมีการจบสิ้นลง มีการไม่ได้ไปต่อมีการหยุดชะงักลง นะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วความรักนะคะเส้นทางความรักคุณปัจจุบันนี้เป็นเช่นไรบ้าง ได้ไพ่หกดาบ ได้ไพ่แปดไม้ ได้ไพ่เจ็ดดาบ เส้นทางความรักคุณในปัจจุบันนี้นะ หนึ่งคุณอาจจะมีการคบใครอยู่นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ดูแล้วก็เรียกว่าอาจจะมีความอาวุโสกว่าคุณ หรือถ้าเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันนะ ถ้าเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกันหรือเป็นคนที่อายุอ่อนกว่านะความรักมันอาจจะไม่ค่อยราบรื่นนักนะคะ ความรักอาจจะมีปัญหามีเรื่องไม่เข้าใจกันอยู่ตลอดเวลาเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูเหมือนลุ่มลุ่มดอนดอน นะ มีการไม่เข้าใจกันบ้างมีการ ทะเลาะกันบ้างมีการผิดใจกันบ้าง นะแล้วก็ได้ไพ่เจ็ดดาบมีความหวาดระแวงมีความหึงหวงมีความไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ถ้าณขณะนี้คุณมีคบใครอยู่ นะคะ ถ้าถามว่าคนที่คบอยู่ปัจจุบันเนี่ยจะใช่เลยหรือยังนะ คือดูแล้วเนี่ยมันมีบททดสอบระหว่างคุณกับเขาอยู่ นะคะไพ่หกดาบคือความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหา นะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะต้องประคับประคอง ใช้เหตุและผลใช้ความใจเย็นและนิ่งให้ได้มากๆมิเช่นนั้นแล้วความสัมพันธ์มันอาจจะสะดุดลงเหมือนอย่างที่เคยผ่านมาอีก นะเพราะว่าดวงคุณเนี่ยความรักเนี่ยส่วนใหญ่เวลามีความรักเริ่มต้นมันดูเหมือนจะดี นะคะแต่พอไปไปสักพักเนี่ยมันเริ่มแผ่วเริ่มมีปัญหา ค่ะเริ่มมีความไม่เข้าใจกันหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของ บุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า แล้วคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะ ได้ไพ่ Temperance บางคนอาจจะเป็นคนเก่าที่เลิกกันไปแล้วหวนกลับมานะคะ คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะอาจจะเป็นคนเก่าที่เคยสร้างปัญหาเคยมีการผิดใจกันเคยมีการทะเลาะกันห่างกันไปแล้วก็วนกลับมาในความสัมพันธ์หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันลุ่มๆดอนๆแต่มันก็เลิกกันไม่ได้มันก็ตัดกันไม่ได้ มันยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกัน นะเนี่ยมันมีการวนเวียนเข้าๆออกๆไปมาไปไปมามาห่างๆหายหาย ความรักคุณกว่าจะลงตัวนะต้องใช้เวลา นะคะความรักคุณกว่าจะลงตัวจะต้องใช้เวลา ค่ะ แต่เมื่อถึงวันนั้นนะคะวันที่ไพ่หกไม้เท้าเกิดขึ้นมันต้องผ่านสมรภูมิรบมาก่อน ต้องผ่านสมรภูมิแห่งความทุกข์ความเครียดการมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งการผิดใจกัน นะสารพัดรูปแบบในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณจะต้องเจอ แล้วคนที่วนเวียนอยู่ในชีวิตคุณตอนนี้มันก็คือเป็นคนเก่าๆนี่แหละ นะคะที่มักจะมีปัญหาปวดหัวกันไม่จบไม่สิ้น แต่สุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ถึงจะดีขึ้น นะจากความสัมพันธ์ที่มีแต่ปัญหามีแต่เรื่องขัดแย้งมีแต่เรื่องทะเลาะกันจะกลับกลายเป็นว่ากลายเป็นความรักนะคะกลายเป็นความรักที่มีความเข้าใจกันกลายเป็นความรักที่มีความมั่นคงให้กับกันนะเพราะฉะนั้นเส้นทางความรักคุณเป็นเส้นทางความรักที่รุ่มรุ่มดอนดอน นะคะแล้วก็คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยก็คือคนที่ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณตั้งแต่อดีตปัจจุบัน แล้วก็เป็นคนที่คุณกับเขานะมีปัญหากันอยู่เรื่อยๆเลย เขาเข้าออกออกในความสัมพันธ์กันอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายมันไปไหนกันไม่รอดนะคะก็ต้องกลับมาหากัน กลับมาอยู่ด้วยกันกลับมารักกัน นะคราวนี้เดี๋ยวเราจะขอไพ่สรุปสามใบสำหรับความสัมพันธ์ของคุณนะคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยได้ไพ่สองถ้วยนะคะ ได้ไพ่สองดาบ แล้วก็ได้ไพ่คิงไม้นะ อย่างที่บอกว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันมักจะมีปัญหากันมีเรื่องไม่เข้าใจกันมีความหวาดระแวงกัน นะคะ หรือนะคุณอาจจะรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ทำไม เขามีแต่ความไม่ชัดเจนหรือคุณอาจจะมีความระแวงอะไรในตัวเขาอยู่ตลอดเวลาเป็นเพราะว่าเขาเคยทำอะไรบางอย่างให้คุณไม่ไว้ใจ นะแต่คุณสองคนก็ยังตัดกันไม่ขาด เพราะฉะนั้นบทสรุปความสัมพันธ์ไพ่สามใบเนี่ยอย่างที่บอกว่าสุดท้ายคุณก็ไม่ได้หายหน้าหายหน้าหายตาไปจากกันสุดท้ายแล้วก็ต้องวนกลับมาผูกผูกพันกันเพราะคุณกับเขาคือคู่กัน นะ เขาเรียกว่าเป็นคู่กรรมก่อน นะเป็นคู่กรรมก่อนและสุดท้ายถึงจะกลายเป็นคู่สร้างคู่สมกัน นะคะเพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ของเขาและคุณนะอาจจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ใช้เวลาและสุดท้ายจะไปด้วยกันได้ดีแล้วก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาอาจจะเคยผ่านปัญหาเรื่องราวอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมาย สุดท้ายแล้วจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างราบรื่นและมีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกันจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป นะคะอันนี้ก็คือคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะคือคนที่ คุณกับเขาไม่สามารถที่จะหลีกหนีจากกันไปได้เลยสุดท้ายก็จะต้องมาลงเอยกันนะไปทางความสัมพันธ์คุณกับเขาบอกเลยว่ามีความสุข นะคะหลังจากผ่านมรสุมเรื่องราวต่างๆมาเยอะนะอันนี้ก็คือดวงความรักสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองขอให้คุณได้สุขและสำเร็จสมหวังในความรักของคุณกับคนที่คุณรักนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามชอบกดไลค์ใช้กดติดตามให้เป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามใบนี้นะคะ คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยเขาคือใครนะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายจากไพ่กัน คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยเขาคือใคร เส้นทางความรักของคุณที่ผ่านมา ในไพ่ Temperance มักจะมีแต่ความไม่มั่นคงมีแต่ความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์นะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณจะต้องมีเขาเรียกว่าไงอย่าคิดมากมีแต่ความไม่มั่นใจเกิดขึ้น หรือเส้นทางความรักของคุณในอดีตคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วมีเจ้าของแล้วมันจึงทำให้ความสัมพันธ์ไม่สามารถที่จะลุกหน้าไปได้ไม่สามารถที่จะคืบหน้าไปได้เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าหยุดนิ่งอยู่กับที่นะ ได้ไพ่หนึ่งถ้วย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะเป็นคนที่เขาเรียกว่าในเรื่องของรูปร่างหน้าตาคุณนะนะ มักจะมีคนเข้ามามีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาชอบ นะมีคนเข้ามาให้ความสนใจคุณอยู่เสมอๆนะเรียกว่าในเรื่องของความรักแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่มีโอกาสได้เลือกนะคะคุณมักจะมีโอกาสได้เป็นเป็นผู้เลือกในความรักนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วในตอนนี้ความรักของคุณเป็นเช่นไรบ้าง ในไพ่สเตนอีกนะอย่างที่บอกว่าคุณเป็นคนที่มีโอกาสเลือกเพราะคุณเป็นคนที่ดูดีเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์เป็นคนที่ดูสวย ได้ไพ่ Chariot คุณมีความรักเข้ามาไม่เคยขาดเลยนะ คุณมีคนเข้ามานะคะคนเข้ามาหาคุณมีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาชอบคุณตลอดเวลาเขาเรียกว่าชีวิตคุณนะไม่เคยขาดในเรื่องของความรักนะแต่ตัวคุณเองคุณกลับรู้สึกว่าคนที่คุณชอบน่ะมันกลับมักจะเวลาคุณชอบคนไหนเนี่ยความรักครั้งนั้นมันมักจะมีปัญหาถ้าคุณตัดสินใจที่จะคบใครหรือถ้าคุณชอบใครเนี่ยมันมักจะเป็นไปไม่ได้อยู่ล่ำไป แต่คนที่คุณไม่ได้ชอบคนที่คุณไม่ได้สนใจนะเขากลับมีท่าทีที่แบบว่า อยากจะชัดเจนกับคุณ นะแต่คนที่คุณต้องการความชัดเจนจากเขามันกลับเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่มีความชัดเจนซะอย่างนั้น นะ ทั้งๆที่คุณก็เป็นคนเขาเรียกเป็นคนที่อย่างที่บอกคุณเป็นคนที่มีโอกาสเลือกเป็นคนที่มีตัวเลือกเข้ามาเยอะแต่เมื่อไหร่ที่คุณเลือกปุ๊บความสัมพันธ์มันจะมีปัญหาปั๊บทันทีเลยนะในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันก็ด้วย นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วย ได้ไพ่เด็กเหรียญ ได้ไพ่ควีนไม้ ได้ไพ่สิบถ้วย ในเวลานี้คุณคาดหวังแล้วนะอยากจะแต่งงานอยากจะมีครอบครัว นะคะ อยากจะมีการลงหลักปักฐานในเรื่องของการสร้างครอบครัวในเรื่องของการมีลูกเนาะ ค่ะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าการจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์นะถ้าตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจอยู่ ก็จงอย่าใช้การตัดสินใจที่มันรวดเร็วจนเกินไปนะคะจงใช้เวลาใช้สติใช้เหตุและผลให้มากๆนะถ้าคุณกำลังคิดที่อยากจะลงเอยกับใครจงอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ความลุ่มหลงอย่าใช้ความ ถูกใจเป็นหลัก นะแต่ให้ใช้เหตุและผลให้ใช้ความถูกต้องเป็นหลักเขาเรียกว่าให้มองยาวๆนะคะมองยาวๆมองถึงอนาคตข้างหน้าไกลๆนะดวงคุณน่ะยังไงคุณก็ได้มีได้แต่งงานได้มีครอบครัวเพียงแค่ว่าในเมื่อมีโอกาสเลือกแล้วนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่มีโอกาสเลือกด้วยเพราะฉะนั้นจงเลือกสิ่งที่ใช่ คนที่ดีด้วยสติด้วยเหตุด้วยผลนะคะด้วยใจที่เป็นกลางนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในตอนนี้คุณเจอเขาคนนั้นหรือยัง ได้ควีนดาบ ได้ไพ่เจ็ดไม้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะมีอุปสรรคนะความรักของคุณนะ ถ้าไม่เจออุปสรรคว่าเขามีครอบครัวแล้วก็อาจจะไปเจออุปสรรคว่า ระยะทางที่ไกลกัน นะคะมีความห่างไกลกัน ดวงคุณเป็นดวงมีคู่นะคะเป็นดวงที่มีคู่ Queen กับ King นะคะ คนคนนั้นของคุณนะเขาจะเป็นคนที่ มีเหตุและผล เป็นคนที่มีความคิดความอ่านค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ นะคะถ้าคุณเป็นคนใจร้อนเขาจะเป็นคนที่ใจเย็นมากกว่าคุณ นะถ้าคุณกำลังปวดเวลาโมโหเนี่ยเขาจะสามารถใช้เหตุผลทำให้คุณสงบและเย็นลงได้การพบเจอระหว่างคุณกับเขาจะเป็นการเจอกันจากการเดินทาง นะอาจจะเป็นการน่าจะเป็นการเจอกันจากการเดินทางหรือนะอาจจะเจอกันจากทางออนไลน์รักออนไลน์ ก็ได้ด้วยเช่นกัน นะเพียงแค่ว่าอย่างที่บอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้ราบรื่น นะความใกล้ชิด อีกอย่างหนึ่ง นะคะความใกล้ชิดอีกอย่างหนึ่งอาจจะทำให้คุณไขว้เขว นะคะ อาจจะทำให้คุณตกหลุมรักใครบางคนได้ง่าย จากความปลื้มปลื้มว่าเขาเก่ง ปลื้มว่าเขาเรียกว่าคือพูดง่ายๆน่ะหนึ่งปลื้มในเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกของเขาอยู่แล้วปลื้มในความเก่งของเขาอยู่แล้ว นะ และพอยิ่งมาทำงานได้ใกล้ชิดกันได้เจอกันเนี่ย มันยิ่งทำให้คุณใจคุณยิ่งไปไปได้มากขึ้น ตกหลุมรักเขามากขึ้น นะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันจะมีอยู่สองกรณีหนึ่งเจอกันจากการเดินทางหรือเจอกันจากการติดต่อเรื่องงาน นะเพียงแค่คุณอาจจะต้องระวังนิดนึงนะเพราะที่บอกว่าจุดอ่อนในดวงคุณในเรื่องความรักนะคะเวลาคุณตัดสินใจที่จะลงเอยกับใครหรือพอคุณตัดสินใจที่จะคบใครปุ๊บเนี่ย มันจะมีปัญหา นะคะ อย่างที่บอกว่าหนึ่งอาจจะไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้ว นะ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยสำหรับประเด็นความรักของคนที่เลือกไพ่ใบที่สามอันนี้ถ้าเขายังไม่ได้มีใคร นะหรือถ้าคุณไปเจอคนที่โสดจริงๆเนี่ย มันก็จะต้องใช้เวลาในการคบหาในการพูดคุย มันดูเหมือนจะลงตัวง่ายๆแต่จริงๆว่าไม่ง่าย นะสำหรับความรักของคุณคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะเพราะฉะนั้นคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วย ถามว่ามีไหมมีแต่เลือกดีๆนะคะเลือกดีๆใช้สติ ในการเลือกใช้เหตุและผลในการเลือก นะคะก็ขอให้คุณได้ประสบความสำเร็จในความรักของคุณได้พบเจอเส้นทางความรักที่ราบรื่นได้พบเจอคนที่ใช่สำหรับคุณ ได้พบความรักที่ลงตัวไร้อุปสรรคใดๆนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะคะชอบกดไลค์ใช้กดติดตามเป็นค่าครูให้กับแม่หมอด้วยนะขอบคุณค่ะ